เป็นย okay. okay. oh, okay. okay, okay, okay. no ังไงบ้างโอเคเอาใส่กระแป้งขึ้นมาก่อนร้อนเห่าฮะทำไมแมวไม่เห่ามาแล้วเมียเป็นไงบ้าง เดี๋ยวเดินสยันโอเคอ๋ใส่กระแป้งึ้นมาก่อนนอนในเห่าฮะทำไมแมวไม่เห่ามาแล้วเมียเป็นไงบ้าง